กูขึ้นอะไรเงี้ยว่าถ้าพวกมันยังสีหนัวไว้
ก็อันน่ะคนก็จอดพุ่นแล้วก็โดนวนมาอีกอะเขาก็อยู่อีกวนไปอีกอะ
เอออ่ะเอาละอ่ะ
เอาละเชิญครับ
เนี่ย กี่บาทวะเนี่ยอย่างเนี้ย
ไหน
เนี่ยซิปอย่างสักอย่างเนี่ย
ไหน ไหน
น่องนี่นะฮะดิซื้อของน่องเนี่ย
เอามา
พอดีแม่ค้าน่ารักครับ
ลำจังลำจัง
พอดีแม่ค้าน่ารักนะครับก็เลยมาดูครับ อันนี้อยากกินอันนี้ อันนี้ข้าวอย่างเหรอ ดังงกี่บาทครับอย่างเงี้ย
30 บาท
30 บาท แล้วอันนี้น่ากินขนาดนี้เนี่ยนี่อะไร
ไดฟูกุค่ะ
นี่ไดฟูกุนะครับแล้วอันนี้กี่บาท
5 บาท
อันนี้ผมว่าเอาอันนี้อันหนึ่งแล้วก็แล้วนี่ร้อนนี่กี่บาท
5เหมือนกันค่ะ
65เหมือนกัน อันนี้น่ากินมากเลยว่ะเอานี้
มีรสช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตแล้วก็ไส้ข้างในเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม แล้วเอานี้อันหนึ่งอันนี้กับอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้สองอัน
ไดฟูกุช็อกโกแลต
ว้าว
เดี๋ยวพี่จะไปเรียกอันนั้นทิ้ง
เรื่องอย่างแล้วพี่กินยัง
ก็ถึงเม็ดเดียว
โอ้ ดูดิดูดิเห็นไหม อันนี้ผมจะกลับบ้านนะผมยังไม่กินนะ
ไม่อันนี้เอา ซื้อได้ใช่ไหม
เป็นไงฮะ
อันนี้น้องทำเองเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> พี่คนทำ
อ๋อโอเคโอ้น่ากินเลย โอ้นี่ครับคุณบุญนี่เดี๋ยวเอาใส่ถุงได้ไหมครับผมกินบ้านครับ นี่ด้วยเป็นเท่าไหร่ครับ
130 บาท
130 บาทแบงค์พันครับ ชิบหายแล้วเมียผมจะตกใจแล้วมาหานี่เอาแบงค์พันไหนมา
เดี๋ยวทิ้งไปเนี่ยโดนยึดตังค์แน่นอน <laughs> ออกบ้านคือตังค์100เดียวแล้วมาเอาแบงค์พันไหนมาจ่ายวะ นี่ก็ตัดคลิปนี้ออกอ่ะ
เนี่ย เดี๋ ยวที่เราแวะนี่เพราะอะไรแม่ค้าสวย แม่ค้าน่ารักนะก็เลยแวะนะครับ
ว่ามันเล็งมาตั้งแต่พุ่นละ
ผมเล็งมาตั้งแต่อยู่ฝั่งนู้นละ ไป
แล้วพี่จะต้องเตลไปพุ่นแต่มันบอกว่าข้ามนี่มากินนี่เลยแล้วก็ปิกเลย
ไป
โอเคครับ
ขอบคุณครับไปครบเนาะ ครับไป เราอยู่ที่บุฟ้าสา ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ พร้อมยัง
มาแล้ว
ดูเขาแต่งตัวจัดครบ
ซื้อนะเนี่ยมะมอ
กระสอบด้านไปเอาไปเลย
ติดไหมครับ ดูครับว่าจะติดไหม
ติดนะ
ลุงนี่จะติดหรือเปล่านะครับ หาแนวร่วมก่อนหาแนวร่วมก่อน แต่ผมพร้อมละพร้อมเต็มที่ คุณพร้อมไหมครับเนี่ย
พร้อมมาก
น้ำมันเติมยังครับ
น้ำมันไม่ต้องครับเพราะว่าผมมีถังน้ำมันสำรอง เยอะ แล้วมอไซค์มีอยู่ไหม มอไซค์สกูปี้อ่ะอยู่ตรงนั้นไหม ก็เดี๋ยวจะไปเชียงใหม่กันนะไปป่ะ เอามอไซค์ไปอ่ะพร้อมไหมคะ ผมไอ้ตุ๋ยตอนนี้ผมพร้อมแล้วเนี่ยถ้าจะไปก็จะไปอยู่ที่หน้าร้านรอ
อ๋อไปรับลูกอยู่โอเคไปงั้นไปสองคน
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวหาว่ามีชวนเดี๋ยวหาว่ามีชวน
เอาเดินทางไปคลองแม่ข่ากันครับ ขี่บอยนะ
จ้าแล้วแต่ที่กัน
ไป มีคนไม่ได้ไปนะครับมีคนไม่ได้ไป ทำไมคุณขับรถ ปัดไปปัดมาครับ
กรุงเทพมันต้องซิกแซกครับ
คนกรุงเทพ
ครับ แต่หน้าผมอาจจะมึนๆหน่อย
เดี๋ยวเราซื้อต้มหัวปลาเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวคลองแม่ข่าใช่ไหมครับ
ไม่ไปเที่ยวคลองแม่ข่าก่อนแล้วก็ต้มหัวปลาทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ร้อนเดี๋ยวกลับไปกินบ้านไม่ได้ครับ
อ๋อ อ๋อโอเคฮะโอเคฮะอ่ะไป ตอนนี้รถก็เยอะนะครับถ้าเอารถยนต์มานี่โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยฮะ
แต่ว่า จะแวะไปเที่ยวหาเพื่อนแม็กอยู่นะครับ
ที่ไหน
ไม่รู้
มันอยู่ไหนไม่รู้
แต่ว่าถ้ามันอยู่ไกลรัศมีเราไม่ไปแล้วครับเพราะว่าเรามาจากปูนเราใกล้ครับแต่ว่าไปหามันอยู่แถวเนี้ย
กะ กะ
คำเที่ยงบิ๊กซีเนี่ยมันไกล เราไม่ไปครับ
โอเค ตอนนี้เรามาเที่ยวที่คลองแม่ข่ากันนะครับ
เออเออตัวปลาลิมเว้ย ปลาลิมเว้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่คลองแม่ข่า
เนี่ยปลาลิมเว้ยปลาลิมเว้ยตัวใหญ่ด้วย
โอ้แต่ว่ามีปลาริมด้วยเว้ย
เออ นี่ปลาลิมด้วย
อู้ตอนนี้วันนี้วันอะไรครับพี่ประมวลครับ
วันนี้วันพุธครับ
วันพุธแต่คนเยอะมาก
โดยปกตินี่ผมจะเป็นน่าจะเป็นจีนกับเกาหลีครับตอนนี้ที่มา
โอ้ดูตอนนี้ นี่เราเป็นเดินครั้งแรกในชีวิตเรานะครับสองข้างทางก็จะ
ไม่ผมมาเดินบ่อยแล้วครับแต่ผมไม่ลงโซเชียลแค่นั้นเอง
กะ ขี้กูนี่
เอาก็ผมมาซื้อหัวปลานี่ผมก็มาเดินครับ
อ๋อแล้วพี่ก็มาก็รักมาคนเดียวอีกเด้อ
เอาก็พี่ขี่รถเครื่องมาขี่เครื่องมากี่คนเอารถเครื่องมาดู
เรื่องของเรื่อง คือรักมาคนเดียวแล้วก็ตรงพูดก็จะเป็นแถมลายหนึ่ง
เออเอามาค่ะ
มันก็เป็นอีกลายหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินลายนี้ให้มันได้ลายนู้น
คือวันนี้เราแค่มา survey ครับเพราะว่าเราตามสูตรคือเราต้องมา survey ก่อนครับแล้วถึงจะพาครอบครัวมาเอาลองดู
มันเป็นขอโทษหรอ ก็น่าจะมีของกินนะครับผมจะได้เลี้ยงคุณได้ไงถ้ามีของกินอ่ะเพราะว่า
เฮ้ยไม่ต้องเลี้ยงครับเพราะว่าเงินผมเยอะครับ
งั้นคุณก็ต้องเลี้ยงผมแล้วครับตอนนี้
ไม่มีปัญหา เอ๊ะแล้วไม่
มีนี่อยู่มีนี่อยู่มีนี่อยู่
ว่าที่เจ๊น้อย
นะ เจ๊น้อยฝากมาครับ
เจ๊น้อยให้มา2,000อยู่นะครับ
อันนี้เก็บไว้ก่อนครับไม่ได้ครับความลับนะครับ เฮ้ยน้ำเปล่าบ่โอเค
ที่ว่าเนี่ยเฮ้ยพี่นึกว่าปลาใช่ไหม
เขาทำเป็นเขื่อนทดน้ำไปเรื่อยๆเนาะ น้ำเปล่าไป
อันหน้าไม่แห้งบ้าบ้าพี่มิ้น
กินนะ ผมได้กินสักอย่างคอแห้งแล้วไปเลยเนี่ย
บ้าบ้าบ้า เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไปกินโต๊ะถึงท่าน
เต้าถึงไหนก็เต้าถึงตีล้านท่านน่ะเออจะไปกิน
นี่เออ เต้ยติมซ้ำเต้ยติมซ้ำ
เออไปกินเต้าถึงต้วยติมซ้ำเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกินติ่มซำอะไรนะเต้าถึงที่ต้ว
โต๊ะถึง เต้ยติมซ้ำ
ยติ่มซำ
อันนี้เรามา survey กันครับเดี๋ยวจะพาลูกเมียมาเที่ยวครับ
แต่ดูแล้วลูกเมียผมก็ไทยจะมาค่อยจะดูอะไรอย่างกันนะเนี่ย อันนี้เป็นของชนกลุ่มเผ่าอะไรสักอย่าง
ผัดไทยนิ้วโป้ง
นี่ผัดไทยนิ้วโป้ง
นี่ครับเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานเหลืองนะกลับเลยนะ
อาหารญี่ปุ่น 30 บาท นี่ผมพาทัวร์แบบแป๊บเลยนะฮะ
คือเป้าหมายคือมาซื้อต้มหัวปลาครับอันนี้คือนอกแผนครับ
อันนั้นร้านเหล้ามั้งเหรออาหาร คือดื่มคือวันนี้มันเป็นย่านแบบโซนนี้เลยอ๋อ
เครื่องดื่ม แม่นแม่นนี่ฮะ
เนี่ย ดูดิ โซนแบบมาล่ามาเลอแบบโอ้น้ำลำไยบ่
ถ้ามานี่คุณต้องกิน
น้ำลำไยบ่น้ำลำไยบ่
บอกคุณไม่ต้องกินแน่เลยน้ำลำไยใช่ไหม ไปเลยก็กินน้ำลำไยไปไหนก็กินน้ำลำไยอ่ะ
โหมันยาวขนาดไหนเนี่ย
คุณอะ
โอ้
แต่ว่าปวดหัวเข่าละ <laughs> ข้ามนี่ปอ เพราะว่า
เดี๋ยวไปกินเต้าถึงละ
คือเริ่มเหนื่อยแล้วครับ
แล้วอย่างตืดๆคืออย่าง
ข้อความมาตังเขาโอนตังเข้ามา
ว่า
เอ๊ะ
อาคา อันนี้มันเกี่ยวกับอย่างอาคาแน่นอนนะไอ้เป็น
บอเพราะว่าโดย อันนี้นะ ของพ่อแม่ค้านี่ก็คือเป็นจะทำเป็น แต่บัดเดียวนี่นะ พี่คิดว่า คน
ขอแหมสะพานหนึ่งด้วยเอาขอแหมสะพาน
เออบอกูปวดขาละ คนที่อยู่ในบาซ่าเนี่ยมานี่หมดเนี่ยมา
อ๋อ
พ่อนะ
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอู้มาเนี่ย
ฮะ คุณ
คุณเอาข้อมูลไหนมา
ผมเดาเอาครับ ผมเดาเอา
โอ้โหผมจะเดินมาเนี่ยกลับละ
ต้องไปไกลได้อยู่นะครับแต่ว่าเราไม่เอา
เดี๋ยวขอซื้อนี่ครับเนี่ย10
เฮ้ย
บาทเนี่ย
เชิญครับ
กี่บาทแล้วเนี่ยอย่างเนี้ย
ไหน
เนี่ย10 อย่างสักอย่างเนี่ยน้องเนี่ยนะฮะดิซื้อของน้องเนี่ย
ไหน ไหน เอามา
วันนี้แม่ค้าน่ารักครับ
ลำจังลำจัง เอา
ไปได้หรอนึ่งงึกหรอ นี่แหละ ไปแล้วครับ100 ปลาย ถ่ายรูปเดี๋ยวก่อน ต่อไปก็เดินฝั่งนี้แล้วนะครับ มีนวดอะไรอ๋อมีกาแฟ พี่ประมวลจะเลี้ยงอะไรผมครับ <laughs> เดี๋ยว
ไม่ได้กินครับไม่ได้กิน
ไม่ได้กินครับ ข้าวปลุกงานี่
ข้าวนุกงากะข้าวปุกงา
โอ้เมียผมต้องกินอัลมอนด์ว่ะกี่บาทครับอัลมอนด์พี่
มี100กับ200ค่ะชิมก่อนได้ค่ะ
อัลมอนด์นี้เอาต้องไปทำอะไรไหมแกะกินได้เลยอ่ะ
แกะกินได้เลยเนื้อจิ้มอร่อยมาก
เอามาจิ้มก่อนอันหนึ่ง
จิ้มก่อนถูกใจก็ซื้อมาถูกใจ
อัลมอนด์100 บาทใช่ไหม อันนี้
ครับผม
อันนี้200ครึ่งโลข้างล่าง100
อ๋อ
อืม
แล้วก็มีตัวนี้ให้ชิมนะแมคคาเดเมีย
เมียเราเป็นพยาธิพยายามช่วยฟังให้หน่อย
อืมอืม
ได้เอาอัลมอนด์อันร้อยเดียว
อันนี้เป็นแมคคาเดเมีย
คาเมียหลายๆแม่ค้าอยู่ในคลองแม่ค้านะครับ
ก่อนเจ๊น้อยอ่ะเป็นคนเอาตังค์ให้คิงอ่ะคิงก็ซื้อฝากเจ๊น้อยกันที่หายซื้อไปฝากเมียเนี่ย
ทันลมทลาย เอาสองอันเลย
อืม
เอา
แมคคาเดเมียอันหนึ่งแล้วก็อันนั้นอันหนึ่ง
เป็น
เอาเนี่ยเอาถุงอ่ะ
วางได้เลยค่ะวางได้เลย
มาเลยนะ แมคคาเดเมียอันหนึ่งแล้วอันนี้อันหนึ่งครับ
อืม
อย่างละถุงเนาะ
ครับ
อันนี้คือตัวแก้แมคคาเดเมียนะคะเสียบไฟบิดนะคะ
อืม
เอาสองอันเลยอันนี้เอาไปจะได้ละ300แล้วเดี๋ยวนะ ที่หายเงินทองเป็นของนอกกาย
เจ๊น้อยขึ้นมาถึง 2,000 ที่ใกล้หมดแล้วบ่
อ่ะ อันนี้เป็นแบกแจกแบงค์ 500 แล้วนะครับ จะหมดแล้วครับ แป๊บเดียวครับ สามล้อถูกหวยครับ แป๊บเดียวจะหมดแล้วครับ
สมกับเป็นลูกเจ๊น้อย
ขอบคุณ
ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย ได้ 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 กินโมก โมกธัญพืช กินก็ธัญพืชเนี่ย
เดี๋ยวกินไปซื้ออย่างครับ
ผมซื้อแล้ว พอแล้ว
มากินต้องซื้อไง
พอแล้วก่ะ
โอ้ย ได้กินตอนนี้
เอ้ย ถ้าตายยัง ปอละ เก็บละ ปอ กูเป้งแม่ง กะมานี่เสี้ยงมา 500-600 ละ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น โอ้โห ดูดิ นี่คึกคักคึกคื้น คุณประมวล ตอนนี้ประมาณกี่โมงนะ ตอนเนี้ย
เออ
โอ้โห โอเด้ง โอเด้ง
ประมาณ
โอเด้ง 6 โมง โอเด้ง
อ๋อ
เอา ไอ้เบ้ง เอาโอเด้งด้วย หากินไปที่ไหนโอเด้งอ่ะ
โอ้โห
โอเด้ง โอเด้งครับ โอเด้งไม้เท่าไหร่ครับ ไม้ละ 10 บาทนะครับ เอาโอเด้งนะครับ ไม้ละ 10 บาท ไม้ละ 10 บาท ผมจะเอาโอเด้งนะครับ เอาเด้งๆ มากรอกไป กรอกไป เอา 10 บาทแล้ว พี่ไทย พี่ไทยให้ผม ไทยดีๆ เออ เอาโอเด้ง อันนี้ให้ลูกเนาะ โอ้โห นี่ตัวไอ้เป้งเอาอ่ะ
บอ
นี่สองอัน เท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าละ อันนี้ข้างเมีย หก เจ็ด เอาเจ็ดแล้วกันบอ เจ็ด เอา แปด เอา 80 บาท นี่ครับ โอเด้งครับ เออ อ๋อ ครับผม เอาไปเปี้ยเลยครับ เอาแบบธรรมดาครับ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด ไปให้เด็ก
อ่ะ
โอ้ย มันยังมาหื้อถุงน้อยแต๊น้อยว่ะ
เออ มีอยู่ขี้กำมันดีอ่ะ
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน 80 บาท น่าจะประมาณนั้น ใช่ไหม 80 ใช่ไหม เนี่ย โอเด้งเนี่ย จะซื้อกินได้นะ จะจิ้มเอา จะจิ้มไม้หนึ่ง จ่ายตังค์ครับพ่อค้า อ๋อ มันลวกกำเดียวมันได้เลยใช่ไหม
ครับ ไม่เอาอีกสอง พี่จะได้เป็น 100
อ๋อ พอแล้วครับ งบจะหมดแล้วครับ ผมเสี่ยงไป 400-500 แล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวแป๊บ นั่งรอแป๊บนึง
ได้ครับ
ครับ
โอ้ มีนี่ อะไร กะพงกะเพราด้วยเว้ย
เออ
เราจะไม่กินข้าวใช่ไหมครับ
ไม่ ผมจะซื้อข้าวไปฝากเมียผมครับ เรื่องของเรื่องเนี่ย
โอ้ เริ่มไฟสวย เห็นไหม สวยไหม สวยไหม เห็นไหม สวยไหม โอ้โห ทัศนียภาพ นี่แค่ญี่ปุ่นนะ เพื่อเป็น อุ้ย เพื่อเป็น story มันทำไมเด้งๆพี่มัน
มันเป็นชื่อของมัน
อ๋อชื่อของมันใช่ไหม
แต่มันก็เหมือนชาบู
มันเหมือนชาบูนะ อ๋อ มันก็ไม่ได้เค็มมากใช่ไหม
กลมกล่อม
กลมกล่อมนะ
น้ำดำชาบูเชีย
อ๋อ นะครับร้านนี้นะครับมาแวะด้วยนะฮะผมแวะละเรียบร้อย
เขาคนบ้านนอกเขากินน้ำมาได้
อ๋อ แป๊ะคุณประมวลเรียบร้อย ตอนนี้เราก็สั่งข้าวต้มปลากับหัวปลาเรียบร้อยนะครับก็จะข้ามมากิน เต้าทึงที่เต้ยติ่มซำครับ เอาอะไรให้ลูกครับ
นี่ครับ
อ๋อซี่โครง
ซี่โครง
ก่อนเดินทางกลับนะครับเราต้องมาแวะซื้อของฝาก
เอาคิดไปสั่งกันหมดเลย
ที่บ้าน นี่แหละเต้าทึง คุณประมวลจะเลี้ยงเต้าทึงผมนะครับ เต้าทึงน้ำลำไย2ครับ โอเคเย็น นี่เรากินเต้าทึงกันนะครับ
คิมขวางตามมันนะ
มาคว้างไม่ได้อยู่มันจะได้หันในกล้องเลย
โอเคขอบคุณครับ
อันน้อยเดียวว่ามีขนาด โอเคอ่ะ
จริงๆถ้าบิเล็กมาเนี่ยนะจะกินสัก10ถ้วยก็จะเลี้ยงครับ
อันนี้ถือว่าผมโชคดีมากเลยครับที่เขาเลี้ยงผมนะครับเพราะผมก็ไม่เคยได้กินตังค์เขานะครับ ของฟรีมันอร่อยจริงๆเลยว่ะ เต้าถึงลำพูนก็มีนะครับแต่มากินเต้าถึงเชียงใหม่ น้ำไปน้ำไป
น้ำชาน้ำชาน้ำชา ด้วยน้ำชาของน้ำชา
น้ำชาฟรีมา โอ้ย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 
โอ้พอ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 
ชิบหายใส่ประจ้าง อ๋อมันต้องพอกตัวมันต้องอี้ตัว อ๋อมันต้องอี้ตัว เมื่อกี้ผมทำไม่เป็นครับตอนนี้ผมทำเป็นแล้วครับ
เอาละเอาละ อืม
เอาเป็นว่าโอเคจบคลิป ไม่แหกหนีผมมันหรอละผมคนเดียวหรอ
บิดมดกรอบก็คือ95อ่ะ
แต่ที่มดปอกก่อนเนี่ย
ตอนซื้อรถเนี่ยมันต้องเหลือเผื่อไว้แจกเลย
ผมว่ามันถูกนะ25 บาทอ่ะถ้าอุดหนุนมา เนาะ
ที่บ้านทำมันกี่บาท
ถ้าหน้าจำฟ้า30ถ้าหน้าต่างทีวี25แต่มีน้ำแข็ง ก็ยัง อ่ะ
บัวไง
ผมไม่มีว่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวไปมาส่งครับพี่เดี๋ยวพี่ไปเอาคนเดียว
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
จากที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะผมได้ยินโต๊ะข้างๆเนี่ยเขาคุยกันเป็นภาษา ญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเกาหลีมันกินนะ คนจำร้าน ที่เขาเพิ่งเปิดร้านติ่มซำผมเลย ผมบอก
ถึงเริ่มถึง
เอาเหมาะสมที่จะเป็นผู้บริโภค
อย่างเดียว
ที่ไหนล้ำๆขอให้บอกนะครับ
ถ้าใครอยู่แถวลำพูนลำปางเชียงใหม่แนะนำมาเลยนะครับ แพร่พะเยาก็ได้ครับ
ให้เรายาวเลยนะเลยไปจิ้มเลยนะ
เพราะว่า ถ้าไกลนี่คือเราพาครอบครัวได้ไง
มันต้องไก่ด้วยนะ อ่ะพอละอิ่ม
ไม่ใช่ผมซื้อต้มหัวหลายไม่ใช่น้ำมันนะ
กินมัน
เนาะ
ซอยจีนอย่างลูกคนเดียวมันเกี่ย โอ้โห ถูกกว่าลำพูนอีกเต้าถึงอ่ะ อันนี้ก็คือว่า แมงตายไปเป็นร้อยตัวเลยนะครับ